อ่าเรามาดูการจัดระเบียบข้อมูลเชิงปริมาณก่อนนะครับ ที่เราจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เป็นช่วงแบบนี้เลย แบบนี้เขาเรียกว่าอันตภาคชั้นนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าความถี่นะครับ ข้อมูลข้อมูลการจัดระเบียบข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ จะอยู่ในรูปแบบของตัวเลขแบบนี้นะครับ เยอะๆแบบนี้ ไปต่อนะ อ่าวิธีการหาการจัดระเบียบข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ จะแบ่งออกเป็นขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งหาพิสัย ถ้ามีชีตก็ดูตามนี้ก่อน การหาพิสัยคือเอาค่ามากสุดนะครับ ลบค่าน้อยสุด ขั้นตอนที่สองก็คือให้เรากำหนดอันตภาคชั้นนะครับกำหนดได้ตั้งแต่ห้าถึงสิบสอง ต่อมาขั้นที่สามคือหาความกว้าง สูตรหาความกว้างก็คือให้เราเอาพิสัยตั้งหารด้วยจำนวนอันตภาคชั้น หมายความว่าเอาหนึ่งตั้งหารสอง ต่อมาขั้นที่สี่เราสามารถเขียนช่วงได้ สามารถสร้างตารางเองได้ นี่คือขั้นตอนนะครับ อ่าเราดูตัวอย่างดีกว่า ขอดูตัวอย่างง่ายๆอย่างข้อนี้นะครับ ตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่งห้า ถ้ามีชีตก็ดูในชีตไปก่อน แต่ไม่มีก็ดูตามผมนะครับ วิธีการทำข้อนี้นะครับในชีตเนาะ นี้คือข้อมูลดิบเชิงปริมาณ เพราะเป็นตัวเลขตัวเลขทั้งหมดนี้คือตัวเลขจำนวน iPad ที่ขายได้ในอีเมลทั้งหมด สามสิบ วัน เลข แปด ก็คือวันแรกขายได้ แปด เครื่อง เลข สิบเอ็ด ก็คือวันที่สองขายได้กี่เครื่อง อ่า วันที่สามขายได้กี่เครื่อง วันสุดท้ายขายได้กี่เครื่อง สิบสี่ ขั้นที่หนึ่ง ข้อนี้นะครับให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบเป็นช่วง วิธีทำขั้นที่หนึ่งให้เราหาพิสัย พิสัยคือเอามากสุดลบน้อยสุด มากสุดคือ ยี่สิบเก้า ลบห้า น้อยสุดคือ ยี่สิบสี่ ข้อนี้กำหนดอันตภาคชั้นให้มี ห้า ชั้นนะครับ ต่อมาความกว้างขั้นที่สามให้เราเอา หนึ่ง ตั้งหารสอง เอา ยี่สิบสี่ ตั้งหารห้า นะครับ ได้ สี่จุดแปด เพราะฉะนั้นความกว้าง สี่จุดแปด มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง ปัดขึ้นนะครับ ขั้นที่สี่สามารถสร้างตารางได้ตามนี้นะเราสร้างได้แล้ว เห็นไหม นี่คือวิธีการเสร็จแล้ว นี่คือข้อจะเป็นอยู่ในข้อสอบนะครับ เดี๋ยวตอนทำตัวอย่างจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่วิธีการคือเสร็จแล้วนะครับ ทำได้แค่นี้เลย โอเค เราจะไปหัวข้อถัดไป หัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของแผนภาพต้นใบหัวข้อสุดท้ายนะครับ อ่าวิธีการทำเนาะจะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือต้นส่วนที่สองคือใบ นะครับ อันนี้คือเลขสองหลักข้อมูล ข้อมูลคะแนนสอบของนักศึกษาที่สอบวิชาคณิตศาสตร์และสถิติในชีวิตประจำวันนะครับ จำนวนสามสิบคนเขาบอกว่าให้แบ่งแผนภาพเป็นต้นและใบนะครับ เขาก็จะแบ่งแบบนี้ เห็นไหม หลักหน่วยหลักสิบก็จะเป็นด้านหน้านะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้าก็คือห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบส่วนด้านหลังก็คือใบนะครับเห็นไหมที่เราเขียน ให้เราเอาเลขข้างหลัง เลขข้างหลังมาเขียนนะครับวิธีการอ่านก็คือห้าสิบสองเห็นไหมต่อมาคือห้าสิบต่อมาคือห้าสิบอะไร ห้าสิบเจ็ด หกสิบห้า หกสิบเก้า หกสิบ แล้วเราเลขมันยังไม่เรียงถูกไหมใบมันต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหาอะไร แบบนี้ครับข้อที่สี่อ่ะดูตัวอย่างที่ยากขึ้นนิดนึง ตัวอย่างที่ หกจุดสองสาม นะครับนี่คือ มีทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักอะไร หลักพันนะครับ ตามนี้นะครับ เราจะให้สร้างแผนภาพต้นและใบในข้อนี้ เราก็เลยแบ่งออกเป็น ส่วนแรกก็คือต้นเนาะ เราก็แบ่งออกเป็น อ่าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวิธีอ่านให้เราอ่านแบบนี้นะครับหกคือหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย สิบนี่ไม่ใช่สิบ สิบคือหนึ่งพัน สิบเอ็ดก็หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยแล้วก็หนึ่งพันสาม ร้อย แล้วเราก็เอาตัวเลขที่เรานับได้เอามาใส่เห็นไหม ใส่ให้หมด แบบนี้นะครับ อ่ะเอาเลขข้างหลังมาใส่ วิธีการอ่านตัวแรกนะตัวตัวแรกเขาก็จะอ่านว่าหกร้อยสามอะไร อ่าตัวนี้อ่านว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยห้า แปดร้อยแปด แปดร้อยยี่สิบห้า แปดร้อยห้าสิบนะครับใส่เลขให้ครบนะครับทั้งหมดทุกตัว นะครับแล้วก็เรียงใบทั้งหมดจากน้อยไปหาอะไร หามากนะครับนี่ก็คือวิธีการสร้างแผนภาพต้นใบแบบเวลาดูแล้วมันจะอ่านง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีแค่นี้เรื่องแผนภาพต้นใบ